สื่อการเรียนรู้พระพุทธศาสนา เรื่อง เหตุให้บรรลุเป้าหมายการอบรม เรื่อง ความเคารพ
สวัสดีธรรมญาติทุกท่านครับ วันนี้พระอาจารย์มาพบกับพวกเรา เรื่องความเคารพ อย่ามองความเคารพเป็นการกราบการไหว้เท่านั้นนะครับ ความเคารพนั้นมีนัยยะลึกซึ้งกว่านั้นมาก เพราะนักวิทยาศาสตร์ค้นพบว่าเหล็กมีคุณสมบัติคือความแข็งแกร่ง จึงนิยมเอาเหล็กนั้นมาทำเป็นโครงสร้างรองรับตัวอาคาร เพราะพบว่าทองแดงไม่สามารถจะรองรับโครงสร้างได้ แต่มีความสามารถในนำการนำกระแสไฟฟ้าได้ดี ทองแดงเลยเป็นสายไฟฟ้า เพราะพบว่าอลูมิเนียมมีลักษณะอ่อน ไม่แข็งแกร่ง รองรับโครงสร้างได้ไม่ดี แต่ว่าเนื่องจากมีความอ่อนแต่เหนียว สามารถเคลื่อนรูปได้ดี อลูมิเนียมจึงเป็นกรอบประตูกรอบหน้าต่างกรอบเครื่องอุปโภคมากมายหลายอย่าง เห็นไหมครับว่านักวิทยาศาสตร์ค้นพบว่าวัตถุต่างๆมีจุดแข็งอะไรบ้าง แล้วนำจุดแข็งนั้นมาใช้ให้เป็นประโยชน์ ความเคารพก็เช่นเดียวกัน ในครั้งพุทธกาล คราวหนึ่ง มีการเดินทางของพระภิกษุระหว่างเมืองไปสู่เมือง พระสารีบุตรเป็นพระเถระผู้ใหญ่ท่านก็เดินทางไปในครั้งด้วย แต่เนื่องจากว่ามีพระภิกษุเดินทางเป็นจำนวนมาก พระภิกษุที่ไปก่อน เป็นพระบวชใหม่ พระหนุ่มๆ ไปแล้วก็ไปจองเสนาสนะ ในระหว่างที่เดินทางตามวัดวาอารามต่างๆ ทำให้พระเถระผู้ใหญ่ไม่มีที่จะจำวัด ได้รับความลำบากมากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ตรัสเรียกประชุม เมื่อมันเกิดเหตุอย่างนี้ขึ้น ว่าพระภิกษุไม่ความเคารพยำเกรง ไม่เกียรติไม่ความเกรงใจพระที่มีพรรษามากกว่า ทรงตรัสเล่านิทาน เรื่องราวในอดีต สมัยพระองค์เป็นพระโพธิสัตว์ ว่าในอดีตกาลที่ชายป่าแห่งหนึ่ง มีสัตว์สามตัวอาศัยอยู่ร่วมกัน คือช้าง ลิง และนกกระทาจุดแข็งของช้างคืออะไรครับ คือมันแข็งแรง มันสามารถขนของได้ไกลๆ จุดเด่นของลิงคือ มันขึ้นได้ทั้งที่สูง คือบนต้นไม้ และมันก็ว่องไว จุดเด่นของนกกระทา คือมันสามารถบินขึ้นที่สูงได้ ซึ่งลิงและช้างมันทำไม่ได้ แต่นกกระทาก็ไม่มีกำลังมาก เหมือนกับช้าง และก็ไม่ว่องไวบนต้นไม้เหมือนกับลิง ทั้งสามตัวอยู่ด้วยกันใต้ต้นไม้ แต่ไม่มีความสงบสุข ลิงก็ไปรื้อรังนกกระทา แล้วก็เอารังมดแดงโยนใส่ช้าง นกกระทาก็อุจจาระใส่ช้างใส่ลิง ลิงหลับอยู่บนต้นไม้กับนกกระทา ช้างก็วิ่งมาชนต้นไม้ให้มันสั่นไหว ไม่มีความสุขอยู่ร่วมกันนะครับ เพราะต่างคนต่างเบียดเบียนซึ่งกันและกัน เมื่อได้รับทุกขเวทนาพอสมควรแล้ว ทั้งสามก็ตกลงกันว่า จะทำอย่างไรเราจึงอยู่ร่วมกันอย่างผาสุก ก็ต้องหาเกณฑ์กติกาว่าใครจะให้ความเคารพให้เกียรติใคร ก็ตกลงเอาที่ต้นไม้ต้นที่ยังอยู่นะครับ ว่าใครมาพบต้นไม้เนี่ยก่อนกัน ช้างก็บอกว่าตอนที่ตัวเองมาถึงต้นไม้ต้นนี้ ต้นไม้ต้นนี้มันสูงแค่ละท้องตัวเอง ลิงก็บอกว่าตัวเองมาพบต้นไม้ต้นนี้ ตอนนั้นยอดต้นไม้เนี่ยเท่ากับปากที่ตัวเองนั่งอยู่ ส่วนนกกระทาบอกว่าตอนที่ตัวเองตกมาที่พื้นที่เนี่ยมันไม่มีต้นไม้อยู่ ต้นไม้เนี่ยมันเกิดขึ้นจากมูล คืออุจจาระตัวเองอะที่ไปกินผลของมันมาอีกป่าหนึ่ง แล้วก็มาถ่ายไว้ที่ตรงนี้ สามตัวก็ตกลงกันได้ว่าอ๋อพี่นกกระทานี่อายุมากที่สุดนะครับ ก็ลองลงมาตามลำดับ จากนั้นจุดแข็งแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะครับ คือนกกระทามันบินสูงมันรู้ว่าตรงไหน ป่าไหนผลไม้เยอะ ช้างแข็งแรงขนอาหารได้เยอะ ส่วนลิงก็สามารถขึ้นไปเก็บอาหารบนต้นไม้มาได้ ทั้งสามตัวก็อยู่ร่วมกันด้วยความผาสุกอิ่มหนำสำราญ เพราะนกกระทาก็จะแต่เช้าก็จะขึ้นไป บินขึ้นไปดูว่าป่าตรงไหนต้นไม้ไหน ผลไม้มันสุกแล้ว แล้วมันก็บริบูรณ์ ก็จะมาบอกลิงกับช้างให้เดินทางไปที่นั่น ลิงก็ขี่หลังช้างไป ช้างช้างก็เดินทางไปบนต้นไม้ที่ต้นไม้นั้น แล้วลิงก็ทำหน้าที่ในการเก็บผลไม้ แล้วก็ขนใส่หลังช้าง กลับมาที่พักของตัวเอง เห็นไหมครับ เมื่อมีความเคารพแล้วต่างคนต่างจ้องจับความดี เอาจุดแข็งตัวเองมาสร้างประโยชน์ ให้อยู่ร่วมกันอย่างผาสุก ทั้งช้างลิงและนกกระทา ซึ่งแตกต่างจากตอนแรกที่อยู่ร่วมกันอย่างไม่ผาสุก นะครับ ในการอยู่ร่วมกันนั้น ให้จับจ้องมองความดีให้เกียรติของกันและกัน ซึ่งในนักในความเป็นนักบวชเนี่ย มีมิติในการให้เกียรติกันอย่างแรกก็คือโดยธรรมวินัยเราต้องให้เกียรติกันตามพรรษา คือใครบวชก่อนบวชหลัง นะครับ พระอาจารย์พระพี่เลี้ยงถึงแม้อายุน้อยกว่าแต่พรรษามากกว่าก็ให้เกียรติให้ความเคารพให้ความเกรงอกเกรงใจให้ความเชื่อฟังนะครับ ส่วนเพื่อนสาธมิกที่มาบวชด้วยกันนะครับถ้ายังไม่บวช นะครับก็ให้เกียรติกันตาม ประเพณีว่าธรรมสากลทั่วโลกคือให้เกียรติตามอายุ นะครับ อายุมากกว่าก็เรียกคุณลุงคุณน้านะครับหรือพี่นะครับ หรือน้องเรียกกันตามตามวัยนะครับ ต่อมาก็คือความรับผิดชอบหน้าที่นะครับ อาจจะมีการแบ่งหน้าที่กันให้รับบุญนั้นบุญนี้นะครับ ใครได้รับบุญ นะครับ ต้องไปเป็นหัวหน้า การจัดอาหารการดูแลความสะอาดห้องน้ำการจัดสรรที่ก็ให้เกียรติให้ความเคารพให้ความเกรงใจซึ่งกันและกันนะครับ ก็จะมีอยู่สามมิตินะครับทั้งเรื่องอายุพรรษาอันนี้หลังบวชแล้วนะครับแต่ก่อนบวชก็ให้เกียรติกันตามความรับผิดชอบนะครับ ตามภาระหน้าที่ที่รับมอบหมายนะครับตามอายุตามวัยนะครับ ถ้าให้เกียรติให้ความเคารพให้ความเกรงใจเอาจุดแข็งแต่ละคนที่มีอยู่ ออกมาสร้างประโยชน์ร่วมกันก็จะอยู่กันด้วยความผาสุกนะครับอันนี้คือสาระสำคัญของความเคารพนะครับ ส่วนเรื่องการแสดงความเคารพก็เป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับ นะครับ แล้วก็ ถ้า เราให้ความตระหนักถึงความเคารพซึ่งกันและกัน อยู่ร่วมกันก็ผาสุกครับมีอยู่ร่วมกันกี่ร้อยกี่พันกี่หมื่นเป็นแสนก็สุขครับ เพราะว่าให้ความรักให้ความเกรงใจให้ความเคารพจับจ้องความดีซึ่งกันและกันนะครับแต่แม้อยู่ร่วมกันเพียงสองรูปสามรูปสองคนสามคนครับ แต่ต่างจับผิดซึ่งกันและกันครับไม่มีความสุขหรอกครับ กระทบกระทั่งกันตลอด นะครับเพราะจ้องคอยแต่จับผิดกันนะครับและที่สำคัญก็คือ คนจะนั่งสมาธิได้ดีจำไว้นะครับ ต้องเป็นคนอารมณ์ดี คนอารมณ์ดีต้องมีธรรมชาติมองคนในแง่ดี นะครับการมองคนในแง่ดีต้องไม่จับผิดคน เพราะถ้าจิบจับผิดคนแล้วใจมันขุ่น แม้ความผิดนั้นจะมีอยู่จริง นะครับ แต่คราวนี้เนื่องจากแต่ละคนยังไม่หมดกิเลสทำไงล่ะครับ วางตัวเองให้เป็นที่รักเป็นที่เกรงใจของเพื่อนครับ เมื่อเพื่อนรักเพื่อนเกรงใจเห็นว่าเราปรารถนาดีแล้วจะบอกจะตักเตือนอะไร อย่างวิธีการที่เหมาะสม ก็พร้อมจะรับฟังพร้อมจะแก้ไขเพราะมันรักกันแล้วมันเกรงใจกันแล้วมันรู้ว่าเป็นความปรารถนาดีต่อกันแล้วจะแนะนำอะไร มันก็สามารถที่จะพร้อมจะปรับปรุงแก้ไขนะครับ มีวิธีสังเกต นะครับ คนพาล ซึ่ง ในพระพุทธศาสนา ได้ มีบันทึกเอาไว้นะครับ ความบกพร่องของใคร ที่เราไม่ได้ถาม แต่ คนนั้นพร้อมจะเปิดเผย ชอบเล่าความเสียหายคนอื่นให้ฟัง อันนี้เป็นสัญลักษณ์ของคนพาลประเภทหนึ่งนะครับ คือชอบนินทาว่าร้าย ว่ากล่าวความบกพร่องคนอื่นนะครับ อันนี้เป็นลักษณะของคนพาลนะครับ ความดีของคนอื่น แม้ถูกถามไม่เปิดเผย คือถูกถามแล้วนะครับ ก็ไม่ยอมเล่าความดีของคนนั้นแม้รู้นะครับ ให้พึงทราบว่านี่เป็นนิสัยของคนพาล นะครับ นิสัยของคนพาลอีกประการหนึ่งก็คือ อะไรเป็นความดีของตัวเอง ไม่ถามก็ชอบเอามาคุยเอามาเล่ายกตัวเอง อันนี้เป็นลักษณะของคนพาลประเภทหนึ่ง นะครับ นะครับ ส่วนความบกพร่องใดๆของตัวเอง ปกปิดแม้ถูกถาม อันนี้เป็น คุณสมบัติลักษณะของคนพาลประการหนึ่ง นะครับ เพราะนั้นสรุปก็คือ อาการการจับผิดที่มีอยู่ในบุคคลใดนะครับ นั้นเป็นอาการของคนพาล นะครับ ก็ ให้เป็นที่ข้อสังเกต ทั้งตัวเราเองด้วย และก็ของของคนอื่นด้วยนะครับ เรื่องความเคารพคงจบเพียงเท่านี้ สวัสดีทุกท่านครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม การเวียนทักขิณาวัตรนั้นถือเป็นการแสดงความเคารพอย่างสูงสุดของชาวชมพูทวีป สืบทอดกันมาจวบจนเป็นอริยประเพณีที่ปฏิบัติต่อกันมาสู่รุ่นปัจจุบันค่ะ ทักขิณาวัตรหรือเขียนว่า ทักษิณาวัตรแปลว่า การเวียนขวา ทักขิณาวัตรคือ การเวียนไปทางขวา เวียนเลี้ยวขวาอย่างเข็มนาฬิกา โดยกำหนดว่าสิ่งที่จะเวียนอยู่ทางขวามือของผู้เวียน เช่น เวียนรอบเจดีย์ก็โดยมีเจดีย์อยู่ด้านขวามือ เวียนรอบโบสถ์ก็มีโบสถ์อยู่ด้านขวามือในของการเวียนนั้นเพื่อเป็นการแสดงความเคารพอย่างสูงสุด โดยนิยมเวียนรอบบุคคลหรือสิ่งของที่ตนเคารพ แม้ในสมัยพุทธกาลเมื่อกราบลาแล้ว ยังต้องเวียนทักขิณาวัตรก่อนสามรอบ อันเป็นแบบอย่างที่สืบกันมา ทักขิณาวัตรถือว่าเป็นการเวียนด้วยความเคารพคือ ให้สิ่งที่เคารพอยู่ทางขวามือ เหมือนรับของจากผู้ใหญ่ด้วยมือขวา ซึ่งถือว่ารับของด้วยความเคารพ นิยมกระทำกันในกรณีเวียนเทียน ในวันสำคัญอย่างวันมาฆบูชา แห่นาคเวียนรอบโบสถ์ แห่ผ้ากฐินเวียนรอบโบสถ์ วงด้ายสายสิญจน์รอบบ้านเวลาทำบุญ สิ่งที่นอกเหนือจากการเวียนทักขิณาวัตรแล้ว ใจที่บริสุทธิ์ต่อสิ่งที่เรากำลังบูชา หรือแสดงความเคารพสักการะอยู่นั้น ก็มีความสำคัญเหมือนกัน เพื่อให้ทุกคนได้ตระหนักถึงพระคุณอันประเสริฐของพระรัตนตรัย กลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้ากับรายการคำวัดพจนานุกรมเพื่อการศึกษาพุทธศาสนา คำธรรมโดยพระเดชพระคุณพระธรรมกิติวงศ์สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ